เส้นทางชีวิตของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันนะคะ ชีวิตดีบ้างไม่ดีบ้าง มันก็ปะปนกันไป ในความแน่นอนมันก็ย่อมมีความไม่แน่นอน และความสมบูรณ์แบบ มันก็ไม่มีอยู่จริง เราเจอเรื่องราวในแต่ละวันแตกต่างกันออกไป ทำในสิ่งเดิมๆซ้ำๆ บางครั้งเราก็เหนื่อยกับปัญหาและอุปสรรคที่ต้องเจอในทุกๆวัน บางครั้งเราก็มีอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่อยากทำอะไร เพราะคิดว่าปัญหามันยิ่งใหญ่ มันเหมือนว่าเราจะไปต่อไม่ไหว แต่เราลองทบทวนดูนะคะว่าปัญหามันเป็นปัญหาของเรา ถ้าเราไม่ทำเราไม่แก้ แล้วใครจะมาทำมาแก้ปัญหาให้เรา ถ้าวันนี้เรารู้สึกเหนื่อย เราก็แค่พัก หายเหนื่อย แล้วเราก็ลุกขึ้นมาทำมันต่อไป พร้อมด้วยหัวใจที่มีความหวัง ยิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับเรื่องราวของเรา หรือถ้ามันไม่ไหว มันถึงที่สุดจริงๆ ก็แค่ร้องไห้มันออกมา มันก็ไม่เป็นไร ถ้ารู้สึกดีก็ร้องมันออกมา แต่หลังจากร้องไห้เสร็จแล้ว เราต้องลุกขึ้นสู้กันใหม่ สู้ไม่สู้ ไปต่อหรือไม่ไปต่อ ไม่ต้องถามใครนะคะ ถามตัวเอง บอกกับใจ ถ้ายังไหว ก็ไปต่อ ให้สุดทาง จินตนาการมาก่อนความคิด การที่เรามีความหวังมันคือกำลังใจ ผลลัพธ์จะออกมาดีหรือไม่ดี สักแค่ไหนมันอยู่ที่เราทำ ถึงแม้มันไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง แต่ทุกครั้งที่เราทำด้วยความตั้งใจ การยอมรับความจริงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าเรายังไหว เติมไฟในใจ แล้วก็สู้กันต่อไป จงเป็นตัวเราในรูปแบบของเราไม่ต้องเอาตัวไปเปรียบเทียบกับใคร ถึงแม้จุดที่เราเริ่มต้นมันจะไม่สวยหรู แต่จุดที่เราเป็นอยู่ เราก็พอใจเดินตามความฝันของเรา ในการเดินทาง ท่ามกลางผู้คนมากมายที่เราได้พบเจอ ทุกคนล้วนมีเรื่องราวในชีวิตที่แตกต่างกัน ปริมาณความทุกข์ของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนมีคนข้างหลังคอยช่วยเหลือ สิ่งที่เจอมันก็เลยเบาบางลงไป แต่สำหรับบางคนชีวิตที่ต้องต่อสู้ ดิ้นรนเพียงลำพัง มันเหนื่อย มันหนัก เกินกว่าเขาจะรับไหว เราอย่าไปซ้ำเติมใครเลย หากเราเจอผู้คนเหล่านั้น แล้วเรารู้สึกว่าทำไมเรื่องนี้เขาถึงผ่านมันไปไม่ได้ ทำไมเขาถึงตัดสินใจทำอะไรที่แย่ๆลงไป เพราะเราไม่รู้หรอกว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ ถึงจุดที่สุดของเขา เขาต้องเจอทรมานกับเรื่องราวอะไรมาบ้าง หรือมันหนักมันมากแค่ไหน เกินกว่าที่เขาจะรับไหว การให้กำลังใจต่อกันเป็นสิ่งที่ดี ที่เราควรทำ เราขอเป็นส่วนหนึ่งที่คอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้เราหยุดพักมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่ดอยสะกาด อำเภอปัว จังหวัดน่าน เส้นทางขึ้นดอยสะกาดเป็นเส้นทางลาดยางตลอดสายนะคะ เส้นทางมีความโค้งตลอด แต่เส้นทางไม่ถึงกับชันมากนัก อาจจะมีความแคบนิดหน่อย แต่ขับรถขึ้นไปถึงได้สบายๆ มาเที่ยวดอยสะกาดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเน้นการพักผ่อน มีที่พักตั้งอยู่บนเนินเขา ได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม มีร้านกาแฟบนดอยสะกาด ให้เราได้นั่งชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม จิบกาแฟชิลๆ มีความสุขกับบรรยากาศที่สดชื่นกับธรรมชาติ ความสุขที่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ การพักผ่อน ผ่อนคลาย วางเรื่องราวเครียดๆในชีวิตลงบ้าง พักกายพักใจ ชาร์จพลังให้กับตัวเอง แล้วค่อยกลับไปอยู่กับความเป็นจริงตรงหน้า เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง ส่งกำลังใจด้วยวิวทิวทัศน์ที่สวยงามบนดอยสะกาดนะคะทุกคน